โอ้วันนี้พามาดูรถ เกี่ยวครับผมรถเกี่ยวคูโบต้าครับติด นี่พอดีเป็นนาลอกครับเจ้าของนาไม่ยอมบอกครับ เป็นนาลอกครับ เจ้าของนาไม่ยอมบอกเลยครับนู่นครับเจ้าของนายืนอยู่นั่นครับ เนี่ยครับผม อันนี้เกี่ยวนาไร่550 บาทนะครับอยู่บุรีรัมย์ครับนี่ เกี่ยว ดูครับ จมเลยครับผมโอ้โห จมเลยครับ อันนี้เป็น ไอ รถเกี่ยวรุ่น95นะครับ95อุ้มนะครับตัวนี้ โอ้ติดจมเลยครับผม นี่ โอ้ สงสัยจะเอารถไถดึงไม่ไหวครับ โอ้ ดูครับผม จมลึกเหมือนกันครับผม ต้องใช้ รถเกี่ยวด้วยกันนะครับ โอ้ ดูครับเดินมาถ่ายจมเลยครับ โอ้ ออกไงวะ ใส่ต้อง ตาม รถแมคโครนะครับผมมาหรือไม่ก็รถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ รถเกี่ยวมาลากครับผม โอ้ สงสัยต้องเรียกใช้ แมคโครคันนั้นนะครับผมพอดีเขา ขุดลอกอยู่ข้างทางพอดีครับผม ก็เลยว่าจะ ไปคุยกับเขาครับว่าให้เขา มาลากให้ครับ โอ้ มาแล้วครับผม ได้เจ้าแมคโครคันนี้ครับผมมาลากให้ครับ นี่ครับผม พอดีเขาขุดดินอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ ก็เลยได้ ติดต่อมาให้ลากรถไถครับผมไอ้รถเกี่ยวนะครับผมโน่จมนู่นเลยครับผม นี่ มาดูกันครับว่ามันขึ้นหรือเปล่าครับ ครับผมนี่ อันนี้รถไอ้รถแมคโครของ ทีมงาน เสียคอนนะครับผม นี่ เสียคอนบ้านกระโดนนะครับเสียคอนบ้านกระโดน อันนี้คนขับเป็นเสียโคยครับลูกชายเสียคอนนะครับผม นี่ ครับผม มาดูกันครับผมว่า จะลากได้หรือเปล่าครับผม นี่ดูกันเลยครับ ทัดบาตาติดมุ้ยเลย อ๋อเปรอันนี้โอเลย เนี่ยครับผมพอดีเราได้ต่อสลิงไว้แล้ว ลากสลิงไว้แล้วครับผม นี่ลากสลิงกับไอ้สเตย์เอาเชือกมาต่อไว้เรียบร้อยครับผม โอ้มันดัลดิ มีหนักไกล ดักไกลติดมุ้ย จะมาด่าเวงเลยหนู อ๋อเรก อ๋อ เนี่ยครับผมพอดีเชือกที่ต่อไว้ไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเอาเชือกมาต่ออีกเส้นหนึ่งครับ นี่ อันนี้ชมหน้าของเสียคุยของเรานะครับ ครับผมนี่ ดูครับผม คุยสั่งลุยครับใจมันรักบุรีรัมย์ดีเซลครับผมนี่สุดยอดครับ นี่มาดูกันครับว่าจะ ได้ผลไหมครับ ได้ผลไหมครับเนี่ยมาลากรถเกี่ยวคูโบ รถเกี่ยวคูโบต้า95แรงนะครับ นะครับผมได้ต่อเชือกเรียบร้อยแล้ว นี่มาดูกันครับ มาดูกันครับผม เดี๋ยวคนขับรถเกี่ยวกำลัง ไปสตาร์ทรถนะครับ มาดูครับผม เอาเลย เอาเลย โอ้มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ โอ้ เงี้ยแล้วโน โอ้ได้แล้วครับ สุดยอด นิดเดียวครับผม นี่ ลากไปอีกลากไปอีก ไปเลยลากยาวเลยลากยาวเลย เจ็ดเสาเจ็ดเสา เอ้ยเจ็ดเสาอาเจ็ดเลยจะมวย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมาเลยโอ้ มาเลยมาเลย ไปอีกเลยไปอีกเลย โอ้ เด็ดเสามา ฮ่าฮ่าฮ่าแน่แน่ลิ ลากลากไปอีกไปอีกมันจะจมอีกไปอีก เอาพอ พอแล้วพอแล้ว เหยียบข้าวหมดเลยครับโอ้ <laughs> เจ็ดเสลหมด โอ้ นี่ ท่านเมื่อเบนของเราตัวเจ็ดเสลหมด <laughs> นี่เอาจะติดอีกรอบแล้ว พอดีนามันลอกครับตัวนี้เจ้าของนาไม่ยอมบอกครับเจอนาลอก เจ้าของนาไม่ยอมบอก เอาติดอีกรอบ เชิดถอย มุ้ง ถ่ายเลย ถ่ายเลย โอ้ต่ออีกครั้งหนึ่ง พอ โอ้จมอีกรอบครับ นี่ จมอีกรอบ มา <laughs> ลิกจะมารับ
โอ้ย้
โอ อย่างหยับ ไม่ไหวครับพอดีเจอนาลอกครับ โอ้ ครับผมเจอนาลอก สองนาไม่บอกนี่แย่เลยครับผม โอเค อีกรอบลากอีกรอบครับผม นั่งเลิงเตรเลยรุย ทัดน้องเลิงเตรเลย ละ เนี่ยครับเดี๋ยวเอาขึ้นตรงเลยครับผมเพราะว่าตอนแรกจะเอาไปทางโน้นคงไม่ได้ ต้องขึ้นตรงตรงนี้เลย ครับผม นี่ เจ้าของนาเขาอนุญาตให้ขุดคันนาครับผมตรงนี้เลย โอเค นายน่าสลิงแมงอยู่นะเลย ไม่ทัดน้องเจ้าแค่นา น้องเลี้ยวเจ้ไปเติมเกิด แบลลี่ ครับผมเมื่อกี้โชเฟอร์ว่าจะเลี้ยวนะครับเลี้ยวไม่ได้ครับผมยิ่งจมครับยิ่งดิ้นยิ่งจม ก็เลยลากขึ้นเลยครับใช้แมคโครลากขึ้นเลย เดี๋ยวเราใช้สเตย์ไอ้ เป็นเชือกนะครับสเตย์ เราก็สวมด้วยไม้นะครับ นี่ เอาเลย เลยทัดไกลเลี้ยวเร็วนี้หน่อย ทัดเบียดนี้หน่อย ไปแล้วไปแล้ว พอก่อนพอก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นู่นต้องรถนกเฮโน สันเมียหนักเซ่ไกลอย่างนี้สิ บอกว่าไกลเหมาะ ทัดเดมุโมในบ้านนะ นี่เดมุโมข้างกันนี่ ถ้าเริ่มถอยพุ่งมือ ทัดเป้มาเนี่ยสิเนอ เป้มาเนี่ยเต็ก นาย พอ เดี๋ยวใหม่ครับ พอดียิ่งดิ้นยิ่งจมครับตัวนี้ เอา ดักนานเลยดักนานติด มาอีกมาอีก อีกหน่อยโอเค เอาพร้อม พร้อมพร้อมไป ไป ทัดไก่มองเครติด โอเค ไปเลยไปเลย ไปเลย พอ โอเคครับผมเนี่ยลากเสร็จเรียบร้อย โอ้โหเจอนาลอกแบบนี้แย่เลยครับเจ้าของนาไม่ยอมบอกครับ ขึ้นเลยครับผมไม่เกี่ยวแน่นอนครับ เล่นไม่บอกกันอย่างนี้ครับ สุดยอด โอ้ นี่ได้แมคโครคันนี้ครับ เสียคอนครับรถเสียคอนเสียโคยสั่งลุย นี่ โอ้ เรียบร้อย โอเคครับผม จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ นี่ ผมมากทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม สุดยอด นี่โคยสั่งลุยใจมันรักบุรีรัมย์ดีเซล ครับผมขอบคุณเสียคอนมากครับ